อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขบ้างอนุญาตให้ตัวเองได้ยิ้มและหัวเราะบ้างอนุญาตให้ตัวเองสบายใจเบิกบานร่าเริงบ้างเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นพลังชั้นดีให้กับชีวิตเราเลยนะแต่บางจังหวะของชีวิตมันก็มีบ้างที่เรารู้สึกไม่โอเคเลยเรารู้สึกเหนื่อยกับชีวิต เร,เรารู้สึกอยากร้องไห้ก็อนุญาตให้ตัวเองร้องไห้ได้ไม่เป็นไรเพราะชีวิตไม่ใช่เครื่องจกักรย่อมมีอารมณ์และความรู้สึกได้เหนื่อยก็พักอยากร้องไห้ก็ร้องเลยระบายความอึดอัดขัดใจได้แต่อย่านานนักนะรีบปาดน้ำตาแล้วเดินหน้าต่อเพราะชีวิต มีสิ่งดีๆรอเราอยู่เสมอเจอช่วงแย่ๆก็แค่เข้มแข็งให้มากกว่าเดิมเจอช่วงดีๆก็เติมพลังก็บไว้ให้เต็มหัวใจไม่ว่ายัางไงชีวิตจะต้องดีขึ้นในทุกๆวันเราจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดพร้อมรับของขวัญที่มีค่าจากโลกใบนี้และที่สำคัญนะ ต้องใส่ใจความรู้สึกตัวเองเสมอไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการที่เรารู้สึกดีอีกแล้ว